ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเลียนแบบประโยคนี้กันค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแต่จะมาต่อยอดจากประโยคที่แชร์ไปในคลิปก่อนๆนี้นะคะ ก็คือประโยคสุดท้ายนะคะที่ใช้ในการแนะนำตัวนะคะ ซึ่งประโยคนี้นะคะจะมีความหมายว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นั่นเองค่ะ เราไปลุยกันเลยค่ะสำหรับประโยคนี้นะคะ เราจะมาต่อยอดจากคำว่าโอเนไงชิมัสโอเนไงชิมัสเพื่อนๆหลายคนน่าจะจำสำนวนนี้ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยกับสำนวนนี้นะคะ แนะนำให้ไปดูคลิปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวแต่จะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ คราวนี้นะคะสำหรับประโยคขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เราก็จะต่อยอดจากประโยคนี้ ด้วยการเพิ่มอีกหนึ่งคำเข้าไปข้างหน้านะคะ ก็คือคำว่าโยโรชิคุโยโรชิคุโยโรชิคุมีทั้งหมด 4 เสียง 4 พยางค์ด้วยกันนะคะ เอาคำนี้มาวางข้างหน้านะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าโอเนไงชิมัสนะคะ รวมเป็น1สำนวนนะคะ ก็จะกลายเป็นโยโรชิคุโอเนไงชิมัสโยโรชิคุโอเนไงชิมัสซึ่งมีความหมายว่าขอความกรุณาด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะแน่นอนว่านะคะ ในการใช้ประโยคนี้นะเราจะใช้เป็นประโยคสุดท้าย หลังจากที่เราแนะนำอะไรเกี่ยวกับตัวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตบด้วยประโยคนี้นะคะ เพื่อบอกเขาว่าขอความกรุณาด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ และเช่นเคยค่ะ ในธรรมเนียมปฏิบัติของญี่ปุ่นนะคะ ในขณะที่เราพูดประโยคนี้นะคะ เราควรจะต้องโค้งคำนับเขาด้วยนะคะ ก็คือโค้งไปแบบนี้นะคะ เราก็จะพูดว่าよろしくお願いしますโค้งประมาณ 45 องศานะคะ แสดงความนอบน้อมถ่อมตนเพื่อขอฝากเนื้อฝากตัวเขานั่นเองค่ะ สั้นๆสำหรับวันนี้ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้ค่ะよろしくお願いしますแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เราก็จะพูดว่าよろしくお願いしますแบบนี้ค่ะ